โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ บางกะปิสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแนะนำนี่เลยครับ การอัปเกรดระบบเสียงนะครับสำหรับรถ Mitsubishi Triton ครับ วันนี้ครับเรามาแนะนำครับ System ที่เป็นระบบแบบ Compact System นะครับ ราคาประหยัดครับ แต่ว่าได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กับอุปกรณ์นะครับระดับ High End นะครับ นี่เลยครับ จากแบรนด์ JBL และ Alpine ครับ คันนี้ครับมีการติดตั้งชุดลำโพงใหม่ทั้งหมดนะครับ รวมถึงมีการเพิ่มเบสด้วยนะครับ เริ่มต้นครับคันนี้ครับ มีการอัปเกรดครับชุดลำโพงคู่หน้านะครับ เป็นแบบแยกชิ้นครับ นี่เลยครับ แยกชิ้นนะครับ ก็จะมีตัวลำโพงวูฟเฟอร์นะครับ ตัว tweeter มาให้นะครับ เป็นลำโพงแบบ สอง ทางนะครับ เน้นกินวัตต์น้อยนะครับ สามารถใช้เครื่องเล่นเดิมเป็นตัวขับได้เลยนะครับ ส่วนคู่หลังครับก็จะมีลำโพงนะครับ เป็นแบบ นี่เลยครับ แกนร่วมครับ หรือ coaxial นั่นเองครับ จะมีลำโพง tweeter นะครับ และลำโพงวูฟเฟอร์ในตัวเดียวกันนะครับ เหมาะสำหรับการติดตั้งชุดลำโพงประตูหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะนำชุดลำโพงตัวนี้นะครับ ไปติดตั้งจริงในรถ Mitsubishi Triton กันครับ ส่วนสุดท้ายครับ นี่นะครับขาดไม่ได้เลยครับ การอัปเกรดพลังเสียงเบสให้ฟังสนุกมากยิ่งขึ้นครับ Active Subwoofer นะครับ ขนาด แปด นิ้วของแบรนด์ Alpine ครับ มี Power Amp มาให้ในตัวนะครับ ส่วน body ของเขานะครับ ก็คือตู้ลำโพงนั่นเองครับ เดี๋ยวการติดตั้งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ โครงสร้างเดิมของรถ Mitsubishi Triton ก่อนนะครับ ครับ ภายในนะครับก็จะมีนี่เลยครับ ในส่วนของตัวพลาสติกกันละอองน้ำนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับไม่ได้มีหน้าที่ในการซับเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการแก้ไขนะครับ โดยเปลี่ยนเป็นชุด Sound Damp นะครับ ที่ช่วยกันน้ำและลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ด้วยครับ สังเกตนะครับว่าเจ้าตัวแผ่นพลาสติกพวกนี้นะครับ เวลาที่ลำโพงทำงานนะครับ แผ่นพวกนี้จะเกิดเสียงกระพือขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อเราฟังแล้วนะครับ เสียงเบสเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงเบสไม่เป็นลูกเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการแก้ไขในส่วนของอุปกรณ์ซับเสียงครับ ส่วนของลำโพงครับ ของ Mitsu Triton นะครับ เป็นลำโพงกระดาษนะครับ ทางเดียวครับ แบบนี้ครับ ซึ่งจะให้แค่เสียงกลางนะครับ ในส่วนของเสียงแหลมเนี่ยจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนเป็นลำโพงแยกชิ้น สอง ทางครับ เพื่อเป็นการสร้างมิติเสียงสำหรับผู้ฟังครับ สำหรับลำโพงหลังนะครับ เรามีการติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลำโพงแบบรวมชิ้นนะครับ Coaxial System นะครับ ตัวนี้นะครับของเดิมจะไม่มีลำโพง tweeter มาให้นะครับ เมื่อเรามีการเปลี่ยนชุดลำโพงใหม่ที่มี tweeter แล้วนะครับ จะทำให้มิติเสียงทางด้านหลังนะครับ และผู้ฟังทางด้านหลังนะครับ ฟังได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะมีการติดตั้งนะครับ เข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถ และเราจะมีการประกอบแผงประตูกลับเข้าไปแล้วครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาฟัง system คันนี้กันครับ คันนี้นะครับจะใช้จอเดิมนะครับเป็นตัวขับชุดลำโพงครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูครับ
你的脸有几分憔悴，你的眼有残留的泪，你的唇美丽中有疲惫。我用去整夜的时间，想分辨，在你我之间，到底谁会爱谁多一点？我宁愿看着你睡得如此沉静，胜过你心事决裂般无情。你说你想要逃，偏偏注定要落脚。情灭了，爱熄了，剩下空心要不要？春已走，花又落，用心良苦却成空。我的痛怎么？
ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรดระบบเสียงแบบนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาที่ทางร้านโอเวอร์ฮอร์นซาวด์บางกะปิได้เลยนะครับ ทางร้านนะครับก็มีชุดโปรโมชั่นนะครับ ให้คุณผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกชมเลือกฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ